จ๊ะ นงผณีสร้างตำนานบทใหม่ปล่อยใจเล่นคอนเสิร์ตรู้ตัวอีกทีกลายเป็นแบบนี้แล้วล่ะค่ะสำหรับจ๊ะ นงผณีได้สร้างตำนานที่บางนาเล่นคอนเสิร์ตแบบปล่อยใจรู้ตัวอีกทีวาบจำได้แค่ไปเล่นคอนเสิร์ตมา2งานสนุกมากที่เหลือจำอะไรไม่ได้เลยค่ะถือได้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ entertain สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีเพราะทุกที่ที่เจ้าตัวไปเล่นคอนเสิร์ตบอกได้เลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงตั้งแต่เริ่มยันจบทั้งร้องทั้งเต้นใส่เต็ม max สนุกตั้งแต่นักร้องนักดนตรีทีมงานไปจนถึงเจ้าภาพยันแขกในร้านอย่างเช่นงานล่าสุดนั้นจ๊ะ นงผณีไปเล่นคอนเสิร์ตที่บางนาก็ได้ไปสร้างสีสันและความสนุกเหมือนเช่นเคยแต่คราวนี้เหมือนสาวจ๊ะจะ enjoy แบบสุดเกินไปหน่อยรู้ตัวอีกทีก็วับจนแดนเซอร์และทีมงานต้องหามลงจากเวทีกันเลยทีเดียวค่ะโดยทีมงานมีการถ่ายคลิปช่วงที่สาวจ๊ะนั้นโดนหามลงจากเวทีด้วยพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าสร้างตำนานอยู่บางนาจ้าซึ่งจากภาพในคลิปจะเห็นได้ว่าสาวจ๊ะนั้นอารมณ์ดีสุดๆค่ะโดยมีการโบกไม้มือ bye bye แฟนๆอีกด้วยก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาโพสต์ผ่าน Facebook สารภาพว่าเมื่อคืนจำได้แค่ว่าไปเล่นคอนมา2งานสนุกมากแค่นั้นแหละงานก็มีแค่นี้แซวด้วยใส่สุดทุกงานคุ้มค่าจ้างสุดๆค่ะ